สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมปรารถนา ทองคงหาญ รหัสประจำตัวนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่หก หมู่เรียน หกสี่ทับสองหก เครื่องเอกไวโอลินค่ะ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับ Middle C แล้วก็ Time Signature ค่ะ
ความหมายของ Middle C นะคะก็คือจุดกึ่งกลางของเปียโนเรียกว่า C กลางหรือว่า ซี โฟร์ นะคะ มันจะเป็น center บนคีย์บอร์ดทั้งหมด แปดสิบแปด มาตรฐานนับจากทางซ้ายมือนะคะมา สี่ octave ค่ะ มีไว้ใช้เขียนโน้ตในกุญแจอื่นๆ เป็นสาเหตุว่าทำไมเครื่องดนตรีของแต่ละชนิดนะคะ ใช้กุญแจที่ต่างกันค่ะ เพราะว่า แต่ละเครื่องดนตรีนะคะจะอยู่ในช่วงเสียงที่แตกต่างกันค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโน้ต Middle C ของแต่ละกุญแจนะคะ ว่าอยู่ตำแหน่งไหนกันบ้างนะคะ เป็นเบื้องต้นนะคะ ก็จะเริ่มจากกุญแจซอลเลยนะคะ โน้ต Middle C ก็จะอยู่ ต่ำกว่าบรรทัดห้าเส้นนะคะ แล้วก็จะใส่เส้นน้อย ตัวโดนี้ค่ะ ต่อไปนะคะกุญแจฟานะคะ ก็จะอยู่สูงกว่าเส้นน้อย เอ้ย สูงกว่าบรรทัดห้าเส้นนะคะ ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ใส่เส้นน้อยลงไป ต่อไปนะคะ ของกุญแจโดก็จะอยู่ ตรงกับหัวกุญแจโดเลยค่ะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการ ยกตัวอย่างการเขียนตัวโน้ตแล้วก็ตัวหยุดนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร เราจะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ก็คือ ตัวกลมค่ะ การเขียนตัวกลมนะคะ เราก็จะไม่ได้เขียนกลมมากขนาดนั้นนะคะ ก็จะวงรีหน่อยๆ เป็นแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็ ตัว ขาวค่ะ ตัวขาวก็จะมีลักษณะเหมือนตัวกลมเลยค่ะ แค่เราจะใส่ขีดขึ้นไปปึ๊บ แบบนี้ หัวจะอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็เส้นก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ต่อไปค่ะ โน้ตตัวกลม เอ้ย โน้ตตัว ขอโทษค่ะ โน้ตตัวดำ โน้ตตัวดำก็จะมีลักษณะเหมือนตัวขาวเลยค่ะ ปึ๊บ แล้วก็หัวมันสีดำแบบนี้ ต่อไปนะคะ จะเป็นโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น เราก็จะเขียนเหมือนตัวดำนะคะ มีเส้นไปอย่างนี้ แล้วก็วาดหัวลงมา ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ โน้ตตัวเขบ็ตสองชั้น ก็เหมือนตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นเลยค่ะ เราจะแค่เพิ่มเส้นที่หัวมันเฉยๆ แบบนี้ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเขียนตัวหยุดของแต่ละตัวโน้ตนะคะ ก็จะมีตัวหยุดที่ใช้แตกต่างกันนะคะ เราจะมาเริ่มจากตัวหยุดของตัว กลมเลยนะคะ ตัวหยุดของตัวกลมนะคะ จะมีลักษณะเหมือนหมวกคว่ำแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ จะอยู่ชิดกับเส้นที่สี่แล้วก็วาดหมวกคว่ำลงมา ต่อไปนะคะ ตัวหยุดของตัวขาวนะคะ ก็จะ หยุดติดกับเส้นที่สามแล้วก็วาดขึ้นไปแบบนี้ เหมือน เหมือนตัวหยุดของตัวกลมเลยค่ะ แค่อยู่คนละฝั่งกัน ต่อไปนะคะ ตัวหยุดของตัวดำนะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนแบบสายฟ้าแบบนี้ อย่างนี้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวหยุดของตัวคาเบตนะคะ เราก็จะ วาดอย่างนี้ แบบนี้ค่ะ ส่วนตัวหยุดของคาเบตสองชั้นนะคะ ก็ค่ะ เหมือนกับตัวหยุดของคาเบตหนึ่งชั้นค่ะ แต่แค่มีสองขีด ถัดไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของตัวโน้ตและค่าจังหวะของมันกันค่ะ เริ่มจากอันแรกนะคะ whole note จะเป็น ชื่อของโน้ตตัวกลม ต่อไปนะคะ half note ก็คือชื่อของโน้ตตัวขาว ต่อไป quarter note จะเป็นชื่อของโน้ตตัวดำ ค่ะ ต่อไป eighth note eighth note จะเป็นชื่อของโน้ตตัวคาเบต หนึ่งชั้น ต่อไปนะคะ sixteenth note จะเป็นชื่อ โน้ตตัวคาเบตของโน้ตตัวคาเบตสองชั้นนะคะ แต่ละโน้ตก็จะมีค่าจังหวะที่แตกต่างกันนะคะ เราจะเริ่มจากตัวกลม ตัวกลมจะมีทั้งมีค่าจังหวะเท่ากับ สี่ จังหวะนะคะ ต่อไปตัวขาวจะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวกลม ก็จะเท่ากับ สอง จังหวะ ต่อไปตัวดำก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งจากตัวขาวก็เท่ากับหนึ่ง ต่อไปตัวคาเบตหนึ่งชั้น ก็ลดมาจากหนึ่งก็จะเป็น ครึ่งจังหวะหรือว่า ศูนย์จุดห้า นะคะ ต่อไปคาเบตสองชั้น ก็ลดลงมา หนึ่งส่วนสี่หรือว่า ศูนย์จุดสองห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้กันยืดจังหวะนะคะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นโน้ตแบบนี้ ที่เรียกว่าตัวดำปะจุด หรือว่าจะเป็น แบบนี้ตัวขาวปะจุด แล้วเราจะรู้ได้ไงใช่ไหมคะว่ามันจะมีค่าเท่าไหร่ ก็คือเริ่มจาก สมมุติว่าเราเจอโน้ตตัวดำปะจุดอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้เรา เขียนไว้เท่ากับ ถ้าเราเอาตัวดำมาหนึ่งตัว จุดนะคะก็จะแทนค่าของครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวนั้น สมมติว่าอันนี้เป็นตัวดำใช่ไหมคะ ครึ่งหนึ่งของตัวดำก็คือ โน้ตตัวคาเบตหนึ่งชั้นใช่ไหมคะ แบบนี้ เราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจังหวะครึ่ง แบบนี้ ต่อไปตัวขาวปะจุดนะคะ ตัวขาวมาจุดอ่ะเราก็เอาตัวขาวมาก่อน ปึ๊บ ครึ่งหนึ่งของตัวขาวก็คือตัวดำใช่ไหมคะ เราก็จะใส่ตัวดำ มันก็จะเท่าเท่ากับทั้งหมด สามจังหวะ แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะมาเรียนเรียนเรื่องเกี่ยวกับการโยงเสียงหรือว่าทายแล้วก็ slur นะคะ ซึ่งสองอันนี้นะคะจะเขียนในลักษณะเหมือนกันแต่ว่าใช้ไม่เหมือนกันค่ะ เราจะเริ่มจากทายนะคะ ทายจะใช้โยงเสียงสำหรับเสียงที่มีเสียงเดียวกันนะคะ เราจะใช้ก็เพราะว่าสมมุติว่าเราเขียนโน้ตแต่ว่าอยากให้โน้ตยาวกว่านี้แต่ว่า time signature ที่กำหนดมันเต็มแล้ว เราก็จะโยงกับเสียงของห้องถัดไปได้ค่ะ เพื่อให้เสียงของตัวโน้ตนั้นยาวขึ้น แต่ว่าถ้าเป็น slur แล้วก็ใช้สำหรับโน้ตที่คนละเสียงกันค่ะ เพื่อให้โน้ตมัน smooth ขึ้น อย่างเช่น เราเล่นไวโอลินใช่ไหมคะ ถ้ามีเสียง slur ถ้ามีสัญลักษณ์ slur ก็คือให้เราเล่นโบเดียวกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เรามาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ คือการกำหนดอัตราจังหวะ หรือว่า time signature นั่นเองนะคะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นเลขแบบกำกับหน้าห้องโน้ตแบบนี้ ก็คือโน้ตแต่ละตัวก็จะมีแทนค่าของแต่ละสิ่งไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือตัวแรกก็คือจะแทนจำนวนตัวโน้ตที่นำมา ส่วนข้างล่างก็จะแทนตัวโน้ตว่าเราต้องนำตัวอะไรมา สมมติว่าถ้าเป็น สี่ สี่ แบบนี้ ก็จะเท่ากับในหนึ่งห้องนั้นอะมีตัวดำทั้งหมดสี่ตัวค่ะ อ่ะ และเราจะรู้ได้ไงว่าเลขข้างล่างเนี่ยมันก็คืออะไรบ้าง วันนี้นะคะเราจะมาบอกนะคะ ก็คือเริ่มจากเลขหนึ่งเลยนะคะ เลขหนึ่งก็เป็นตัวแทนของโน้ตตัวกลม ต่อไปเลขสองนะคะ ก็จะเท่ากับโน้ตตัวขาว ต่อไปเลขสี่ก็จะเท่ากับโน้ตตัวดำ ต่อไปเลขแปดเท่ากับทเบตหนึ่งชั้น สุดท้ายเลขสิบหกเท่ากับทเบตสองชั้น แบบนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาให้เรามา สี่ สอง แบบนี้ เพื่อนๆพอทราบไหมคะว่าหมายความว่าห้องนั้นมีโน้ตอะไรกี่ตัว ติ๊กตอกเฉลยนะคะ ก็จะเท่ากับโน้ตตัวขาวทั้งหมดจำนวนสี่ตัว ปึ๊บ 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 ค่ะ อย่างนี้
สำหรับความรู้ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นแค่ความรู้เบื้องต้นเพียงเท่านั้นนะคะ เพื่อจะให้ทุกคนไปต่อยอดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนจบนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ